ข้าพเจ้า นายสงกรานต์บุญมี ผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ได้ปฏิบัติงานโดยยึดวัตถุประสงค์ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มาเป็นกรอบในการทำงาน คำนึงถึงผลประโยชน์ของนักเรียนเป็นหลัก มุ่งพัฒนาความสามารถของนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ยอมรับข้อตกลงของทีมงาน รับผิดชอบในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของตน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ข้าพเจ้าได้มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อให้เอื้อประโยชน์และตอบสนองความต้องการของชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ซึ่งนำหลักทฤษฎีมาบูรณาการจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และใช้การบริหารจัดการโรงเรียนแบบ DKS Step Model หมายถึงการบริหารโรงเรียนภายใต้โมเดล ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ รูปแบบการบริหารงานโรงเรียนแบบ DKS Step Model ข้าพเจ้าได้ประยุกต์ทฤษฎีและรูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนดงเจนวิทยาคมให้มีคุณภาพ ตลอดจนดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา ดังรายละเอียดต่อไปนี้ D Development มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง K Knowledge and Learning มีความรู้และการเรียนรู้อย่างผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน S System บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ การดำเนินงานตาม DKS Step Model ได้มุ่งเป้าหมายของโครงการและกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ และเป้าหมายการศึกษาของชาติ ใช้กระบวนการตามวงจรคุณภาพเดมมิง PDCA เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานอย่างเต็มศักยภาพ เน้นผลผลิตคือตัวผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถ ตลอดจนพัฒนาศักยภาพและความสามารถในตนเองได้อย่างเต็มที่ เป็นคนดีมีจริยธรรม มีจิตสาธารณะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดผลประสิทธิภาพสูงสุดต่อนักเรียนและโรงเรียน อีกทั้งได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลคุณภาพของนักเรียนและการยอมรับของชุมชน ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล โรงเรียนยึดหลักความรู้ความสามารถของบุคคล เพื่อให้เหมาะสมกับงาน อีกทั้งการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูเสมอมา มีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน โดยผ่านกระบวนการ PLC และการอบรม ศึกษาดูงานเรียนรู้อื่น ๆ ในด้านการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ต้องกำกับดูแลนักเรียนผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นสถานที่ทรงงานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในการเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One และทรงคอนเสิร์ตในวันที่ 13 มกราคม 2563 นอกจากนี้ยังใช้รูปแบบการพัฒนาครูด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบชี้แนะสอนงาน และการเป็นพี่เลี้ยง Coaching and Mentoring ส่งเสริมการจัดระบบการนิเทศ กำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดมาตรฐานในการใช้หลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆ อาทิ นักเรียนได้รับรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งล่าสุดในปีการศึกษา 2562 มีนักเรียนได้เข้าร่วมจำนวน 13 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง 10 รายการ และเหรียญเงิน 3 รายการ ตัวแทนนักเรียนได้รับคัดเลือกให้นำเสนอกิจกรรมวิชาการ และกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เนื่องในวโรกาสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเยี่ยมสมาชิกและการดำเนินงาน โครงการ To be Number One โรงเรียนดงเจนวิทยาคม จังหวัดพะเยา ตัวแทนนักเรียนได้รับคัดเลือกเพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2563 ประเภทนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขนาดกลาง จากกระบวนการนิเทศ แบบชี้แนะสอนงานและการเป็นพี่เลี้ยง ทำให้คณะครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น รางวัลคุรุสดุดี จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชาติ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ 46 ICT โรงเรียนในฝันและเครือข่าย รางวัลครูเกียรติยศและครูดีเด่น รางวัลสื่อและนวัตกรรมครู ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการบริหารงานด้านวิชาการ โดยใช้นวัตกรรม DKS Step Model ในกระบวนการนิเทศ แบบชี้แนะสอนงานและการเป็นพี่เลี้ยง ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาด้านวิชาการ และได้รับรางวัลดีเด่น อาทิ
ผ่านการประเมินแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA แสดงถึงการบริหารจัดการโดยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล ได้รับรางวัลชนะเลิศ สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับจังหวัด ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนมาตรการองค์กรในการสวมหมวกนิรภัย 100% สนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจร ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา เป็นสถานศึกษาส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย ผ่านหลักสูตร Be Internet Awesome โดย Google ประจำปี 2563 ผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรม โครงการ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2563 ผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 จำนวน 9 ราย ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 ราย ครูสายผู้สอนจำนวน 8 ราย ในการปฏิบัติงานรับราชการครู ทั้งสายปฏิบัติงานการสอน และตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในงานที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภารกิจที่รับผิดชอบ ปฏิบัติงานตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ พัฒนาตนเอง พัฒนางาน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน อุทิศเวลาและมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อการทำงาน รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงตนตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รักษาความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ